จะจับเวลาด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับจับเวลาตามคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ น้ำขึ้นได้ไหม มาถ่ายเครื่องให้เพื่อนๆดูครับ ตรงนั้นขึ้นได้ ไม่ต้องเดินไปตรงนั้นขึ้นได้ นี่นะครับเพื่อนๆดูเครื่องนะครับ จะจุ่มลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนนี้มอเตอร์ยังไม่ร้อนนะครับ
ครึ่งถังแล้ว
โอ้น้ำถึงครึ่งถังแล้วนะครับเพื่อนๆ เกินครึ่งยัง
ครึ่งแล้ว2 นาที
ที่เคยเอาไอตัวมารุยาม่าตัว NE มา500มาดูดนะครับตอนนั้น ใช้เวลา4 นาทีนะครับเต็มถังนะครับมาดูเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับว่าจะใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ยังไม่ร้อนนะครับ กี่นาทีแล้ว
3 นาทีครึ่ง
ก็เกือบเต็มแล้วนะครับเพื่อนๆ เหลืออีกประมาณศอกหนึ่งนะครับ ตอนนี้4 นาทีนะครับ เวลาน่าจะ5 นาทีนะครับ ดูด้วยสายตานะครับ น่าจะประมาณ5 นาทีนะครับ เดี๋ยวจะให้เต็มเลยนะครับเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆไปดูตรงถังเลยก็ได้นะครับ ไปดูระดับน้ำตรงถัง
เต็มแล้ว เต็มแล้ว เต็มแล้ว
กี่นาที
5 นาทีครึ่ง
5 นาทีครึ่งเดี๋ยวจับสายมาฉีดให้เพื่อนๆดูว่าน้ำแรงขนาดไหน เอาสายออกมาเลย
เต็มพอดี
จับตรงปลายสายเลยเอา เพื่อนๆดูนะครับ
สายหัก สายหัก
ไหลแรงไหม
แรงมาก
ฮะ
แรงมาก
ไหลแรงไหม
แรงมาก
บีบที่ลองบีบซ้ายหน่อย นี่นะครับ ตัวเครื่องก็ อุ่นๆนะครับ นี่นะครับก็ อุ่นๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะร้อนหน่อยแต่ไม่ร้อนมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอามาดูดใส่ถัง1,000 ลิตรนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ดูดเสร็จก็พักนะครับ แต่ถ้าดูดแบบยาวๆเลยก็ไม่แนะนำนะครับ ถ้าสัก5 นาที6 นาทีนี้พอได้นะครับ ดูดเสร็จนะครับ แนะนำให้วางเครื่องแบบนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าให้น้ำไหลมาทางนี้นะครับ กลัวน้ำจะย้อนเข้ามอเตอร์ทางนี้นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูแบตก่อนนะครับ ว่า เมื่อกี้แบตเหลือ 2% นะครับ ไม่ใช่ 2% นะครับ แบตเหลือ
2 ขีด
2 ขีด ตอนนี้เหลือขีดเดียวนะครับ เพราะว่าไอตอนที่เหลือ2 ขีดนะครับ ผมใช้งานไปหลายครั้งแล้วนะครับ ไม่ได้ชาร์จสักทีนะครับ อาจจะเหลือ 26-27% ก็ได้นะครับ นี่นะครับ แบตตัวนี้นะครับ ถ้าใช้ตัดหญ้านะครับ ตัดได้ ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมง 20 นาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมครับ